ตัดสินใจซื้อเปิดได้3ทางเนี่ยทำไมถึงเลือกเกียร์ออโต้ใจหนึ่งคือผู้หญิง เราไม่ต้องการพึ่งลูกน้อง 100% ถ้าวันไหนที่ลูกน้องมีปัญหาเราสามารถจัดการด้วยตัวเองได้ แล้วก็รถมันขับในเมืองด้วย มันไม่ค่อยเหนื่อย วันไหนมีปัญหาคือเราต้องทำเองให้ได้ทุกอย่างค่ะก็เลยตัดสินใจเลือกออโต้สมมติเราใช้เวลาอยู่ประมาณ 15 นาที พอเป็นตัวนี้ปุ๊บมันก็จะเหลือแค่ประมาณ 7 หรือ 8 นาที หรืออาจจะต่ำกว่านั้นด้วยนะจากปกติที่เราทุกปลาเหมือนที่ว่าเอารถพ่อมาใช้นะมาเปิดได้ด้านเดียวด้านหลังแล้วก็มีตรงข้างใช่ไหมมันจะเสียเวลาในการยกปลาเข้า ลำดับและเรียงลังให้มันลงล็อกมันเรียบแล้วก็กว้างกว่านะกว้างกว่าเยอะมากนะ เยอะมากถ้าซ้อนดีๆในการจับซ้อน2 ถึง 3 ชั้นซึ่งชั้นหนึ่งได้10ลัง ถ้าเรายกหมายถึงว่าเวลาเรายกของไปเนี้ยเราจะต้องยกข้ามหรือมันจะลงได้แค่ทางเดียวข้างหลัง ถ้าเราต้องการความเร็วมันจะเสียเวลา การใช้งานของรถนี่พี่ว่าดีมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกตัว หรือว่าพวงมาลัย แล้วก็ตัวรถมันเบาจับสบายตอนแรกกังวลเหมือนกันนะคะ ประหยัดดีค่ะ ประหยัดมาก ประหยัดน้ำมันมากเลย